สวัสดีท่านผู้ชมนะคะ ติ้วจาก Idealgroups Channel ค่ะ สำนักข่าว The Guardian และ Science Direct ได้รายงานถึงความสำเร็จในการทดลองบำบัดน้ำเสียกำจัดมลพิษต่างๆในน้ำได้ ซึ่งอาจฟังดูธรรมดามาก แต่ทว่าการทดลองนี้ได้ใช้ไรน้ำหรือหมัดน้ำมาใช้ในการบำบัดน้ำเสีย จะเป็นอย่างไรนะคะ ก่อนจะไปรับชมช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ พร้อมกันแล้วไปรับชมกันค่ะ เมื่อไม่นานมานี้นะคะ นักวิทยาศาสตร์จากมหาวิทยาลัยเบอร์มิงแฮมในประเทศอังกฤษได้ค้นพบความสามารถใหม่ของไรน้ำหรือหมัดน้ำในการบำบัดน้ำเสีย โดยพวกมันสามารถบำบัดน้ำเสียโดยเฉพาะการกรองสารตกค้าง จากยาฆ่าแมลงและสารเคมีจากโรงงาน อุตสาหกรรมออกจากน้ำได้ทำให้แหล่งน้ำมีความปลอดภัยมากขึ้น ไรน้ำหรือหมัดน้ำพวกมันไม่ใช่ตัวหมัดจริงๆ แต่เป็นแพลงก์ตันสัตว์ในสกุลของแดฟเนียซึ่งมีขนาดเล็กมากประมาณ ศูนย์จุดสี่ ถึง หนึ่งจุดแปด มิลลิเมตรเท่านั้น โดยหมัดน้ำสามารถกรองสารพิษไตโคลฟีแนกได้ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ สารหนู หกสิบเปอร์เซ็นต์ อะทราซิน ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ และกรองสาร พี เอฟ โอ เอส ได้ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ที่ผ่านมาโรงบำบัดน้ำเสียตามโรงงาน อุตสาหกรรมต่างๆ ไม่สามารถกำจัดมลพิษออกได้ทั้งหมด น้ำที่ถูกบำบัดเหล่านั้นจึงยังมีสารเคมีตกค้างอยู่ และมักถูกปล่อยลงตามแม่น้ำลำธารและระบบชลประทาน ทันทีหลังปฏิบัติ ซึ่งน้ำเหล่านั้นยังคงมีความอันตรายต่อความหลากหลายทางชีวภาพของระบบนิเวศธรรมชาติ และสร้างมลพิษให้กับอาหารและน้ำดื่มของมนุษย์ ทั้งนี้นะคะ แม้จะมีโรงบำบัดทางเลือกอื่นๆที่สามารถกรองน้ำเสียได้สะอาดบริสุทธิ์มากกว่านี้ได้ แต่ส่วนใหญ่มีราคาแพงมากทำให้หลายๆโรงงานไม่ลงทุนในเรื่องนี้มากนัก อีกทั้งยังมีต้นทุนทางคาร์บอนสูง และอาจก่อให้เกิดมลพิษในตัวเองได้ ดังนั้นนะคะ นักวิทยาศาสตร์กลุ่มนี้จึงออกมาหาคำตอบว่าจะมีวิธีบำบัดน้ำเสียแบบอื่นๆอีกไหม ที่สามารถบำบัดน้ำได้สะอาดมากที่สุด และเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม และมีต้นทุนต่ำ ในที่สุด พวกเขาก็ได้พบว่าไรน้ำนั้นคือคำตอบค่ะ ไรน้ำหรือหมัดน้ำพวกมันไม่ใช่ตัวหมัดจริงๆ แต่เป็นแพลงก์ตอนสัตว์ในสกุลแดฟเนียซึ่งเป็นกลุ่มของสัตว์จำพวกครัสเตเชียน มีขนาดเล็กมากประมาณ ศูนย์จุดสี่ ถึง หนึ่งจุดแปด มิลลิเมตรเท่านั้น ในธรรมชาติสามารถพบหมัดน้ำได้มากกว่า สี่ร้อยห้าสิบ สายพันธุ์ พวกมันกินอนุภาคเล็กๆ จากเศษซากสาหร่ายหรือแบคทีเรียต่างๆในแหล่งน้ำ จึงมีส่วนในการปรับสภาพน้ำให้สะอาดขึ้น ทั้งนี้นะคะ เพื่อให้ได้หมัดน้ำที่แข็งแรงที่สุดสำหรับการทำวิจัย ทีมวิจัยจึงเพาะเลี้ยงหมัดน้ำขึ้นมาใหม่ ไม่ได้จับเอาจากธรรมชาติ และมีการคัดเลือกสายพันธุ์ที่แข็งแรงที่สุด โดยคัดเลือกทั้งหมัดน้ำสายพันธุ์เก่าแก่ และหมัดน้ำสายพันธุ์ใหม่ เพื่อให้ได้หมัดน้ำที่แข็งแรงหลากหลายสายพันธุ์ ทีมวิจัยก็ทดลองความสามารถของพวกมันครั้งแรก โดยการนำลงไปใส่น้ำเสียในปริมาณ หนึ่งร้อย ลิตร ผลการทดลองในห้องแลบพบว่าพวกมันทุกสายพันธุ์ต่างก็ทำงานได้ดีในการกรองสารเคมี โดยหมัดน้ำดูดสารพิษไตรโคฟีแนกได้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ สารหนู หกสิบเปอร์เซ็นต์ อะทราซีน ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ และ พี เอฟ โอ เอส ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หลังจากได้ผลการทดลองครั้งแรกแล้ว ทีมวิจัยได้ขยับไปทดลองในโรงบำบัดน้ำจริงที่มีน้ำเสียมากกว่า สองพัน ลิตร และขั้นต่อไปก็ขยับสู่การทดลองบำบัดน้ำเสียจำนวน ยี่สิบเอ็ด ล้านลิตร ซึ่งผลการทดลองในพื้นที่กลางแจ้งก็เป็นไปในทิศทางเดียวกันกับห้องทดลอง นั่นคือพวกมันทำงานได้ดีมาก เพราะการกำจัดสาร พี เอฟ โอ เอส ได้มากถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถือว่ายอดเยี่ยมมากเมื่อเทียบกับระบบบำบัดน้ำแบบเดิมที่หลายโรงงานใช้กันอยู่ในตอนนี้ ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับนวัตกรรมใหม่ๆในการบำบัดน้ำเสีย ถ้าท่านผู้ชมชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ